สวัสดีค่ะลุงเอฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาเธอร์ วันนี้เราจะไปไหนกันครับเนี่ย
น้ำพ่อแล้ว
ไม่ใช่ วันนี้เราจะไปไหนคะลุงเอฟ
เราจะพาเธอไปสมัครเรียนครับวันแรกเลย
สวัสดีค่ะลุงเอฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถึงแล้วป้าก้อย
ถึงแล้ววันนี้เราพาอาเธอร์มาสมัครเรียนอาเธอร์ครับมาสวัสดีคุณครูกันแล้ว อาเธอร์มาสวัสดีครับคุณครูก่อนเราไปดูข้างในกัน เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูข้างในเลยนะว่า ข้างในมีอะไรบ้างอาเธอร์พร้อมไหม พร้อมไปสวัสดีครับด้วยนะไปลุงเอฟพาอาเธอร์ไปหน่อย โอ้ อาเธอร์ดูสิโรงเรียนน่าเรียนอาเธอร์สวัสดีครับก่อนเร็วอาเธอร์ครับลุงเอฟสวัสดีครับคุณครูก่อนสวัสดีค่ะอาเธอร์สวัสดีครับยังครับ สวัสดีแล้วเหรออาเธอร์ลองมาดูมีสระว่ายน้ำด้วยนะ ดูสิมีสระว่ายน้ำสำหรับเด็กๆด้วย อาเธอร์ครับอาเธอร์ว่ายน้ำเป็นหรือยังครับ
แต่ตรงนี้มันลึกเกินไป
มีห่วงยางด้วยน่ามาโรงเรียนทุกวันเลย
แต่ตรงนี้มันลึกเกินไป
ถ้าตรงไหนลึกเล่นได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันอันตรายลุงเอฟจะชวนป้าก้อยไปไหนนะ
ไปดูห้องเรียนของอาเธอร์
ไปดูห้องเรียนของอาเธอร์ป้าก้อยตื่นเต้นมากเลยนะเพราะเนี่ยเป็นครั้งแรกที่อาเธอร์จะไปโรงเรียนลุงเอฟตื่นเต้นไหม อุ้ยพื้นกันลื่นกันกระแทก
ไม่ใช่การแค่
มีของเล่นเยอะเลยอะ ถอดรองเท้าก่อนโอ้โห พื้นแบบนุ่มนิ่มอะเดี๋ยว อาเธอร์อยากเข้ามาสำรวจไหมครับ โอ้โห โอเค โอ้โห อุ้ย ทุกคน เหมือนอาเธอร์จะชอบที่นี่มากเลยอ่ะดูดิ มีมุมความรู้มีมุมศิลปะแล้วก็มีของเล่นด้วยอ่ะ No do not open no no no
ไหน
วันนี้ยังเล่นไม่ได้ครับต้องรอวันจันทร์นะไหนอาเธอร์ลองวัดส่วนสูงตรงนี้หน่อยว่าอาเธอร์สูงเท่าไหร่ไหนลองยืนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
นี่ สวงเด็กนี่
ใช่ที่วัดส่วนสูงอาเธอร์ลองหันหลังนะป้าก้อยจะวัดให้ โอ้โหสูง120แล้ว
เล่นแล้ว
ยังเล่นไม่ได้นะเดี๋ยววันจันทร์เราค่อยมาโอเคไหม <laughs>
อุ้ยโรงเรียนทำไมมีเป็ดล่ะเนี่ย โรงเรียนเรามีเป็ดด้วยเหรอ
ใช่
ดูสิดูสิมีเป็ดเต็มเลย
แล้วมีสนามเล่น
ตรงไหนครับไปพาเพื่อนๆไปดูหน่อยโรงเรียนใหม่อ่ะเธอมีสนามเด็กเล่นด้วย
อุ้ยดูสิพี่ดา
อ๋อ ไหน
ข้างในขอหลามอ่ะ
อะไร อะไรครับโอ้โห เฮ้ยทุกคนโรงเรียนอาเธอร์มียีราฟตัวใหญ่ ใหญ่มาก เราไปดูสนามเด็กเล่นก่อนอย่างแรกไปเร็ว
ชอบเล่นอันนี้แต่นี่มีร่มแต่มันไม่ร้อนด้วย
โอ้ โหอาเธอร์ครับอาเธอร์มีรถด้วยเนี่ย โอ้
ทำไมมันขึ้นทำไมมันไม่ติดได้
น่าจะรถเสีย
ไม่
นี่มีจักรยานแล้วบีบแตรได้ด้วยนะคันนี้ บีบแตรอย่างเงี้ย
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
บีบแตรอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ย
มีบ้าน
โอ้โหใหญ่โตมี สนามเด็กเล่นเต็มไปหมด
แล้วมีบ้านเสือ
ฮึบ อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหในบ้านมีอะไรบ้าง โอ้โหมีลูกบอลไหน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 สไลเดอร์ลงมาแล้ว สุดสไลเดอร์แบบโค้ง1 2 3
ได้สไลเดอร์
โอ้โห นี่ทุกคนสนามเด็กเล่นในโรงเรียนอาเธอร์แถมยังมีบ่อบอลด้วยนะอาเธอร์ไปดูบ่อบอลไหม พาไปเพื่อนไปดูบ่อบอลกันอุ้ย
มีสไลเดอร์ ไม่มีที่ต่อ
เหมือนที่บ้านเลยเนี่ย ที่ต่ออ่ะไปดูสไลเดอร์ก่อนไปสไลเดอร์บ่อบอลบ้านบอลบ้านบอล โอ้โห บอลเต็มเลย มีอุโมงค์ด้วยเหรอ เอาแล้วขึ้นไปแล้วครับอาเธอร์ขึ้นไปแล้วครับมาสไลเดอร์หนึ่งที ฮึบ โอ้ แบบ slow มีบอลเยอะมากอาเธอร์เราเข้าตรงนี้ได้ไหมตรงนี้เข้าได้นะครับ อาเธอร์ ฮะ ไม่โยนไม่โยนตอนนี้อาเธอร์จะไปประจนภัยในอุโมงค์อุโมงค์ไม้โอ้เข้าไปได้ด้วย และทางออกอยู่ไหนอะ นี่มีอีกช่องหนึ่งทางนี้ มีอาเธอร์หรือเปล่า อาเธอร์อยู่ไหนครับอาเธอร์อุ้ยอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มาอาเธอร์มา ออกทางนี้นี่ออกทางนี้ครับมาเลยมาเลยมาเลยโอ้ย บอลเยอะมาก โอ้ อุ้ย ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นนะมาโรงเรียนทุกวันเลยนะพรุ่งวันจันทร์มาอีกไหม มาอีกโอเค <laughs>
ตรงนี้
สนุกเลยอ่ะเล็บจะถ่ายให้ดูกว้างๆเดี๋ยวเล็บจะถ่ายให้ดูกว้างๆนะครับอาเธอร์ลงมาฟู่ นี่ มีลูกบอลสีเหลืองเปล่า ลูกบอลสีเหลืองอยู่ไหนครับลูกบอลสีเหลืองไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สีเหลืองสิอันไหนสีเหลืองเอาไหม
นี่
อุ้ยแล้วสีพิงค์อ่ะเอาสีพิงค์สีพิงค์อยู่ไหน สีชมพูอ่ะโหแบบสนุกเลยไปอีกรอบนึง ในนี้มีอะไรบ้างครับตอนเธอเข้าไปอ่ะ
ไม่มีลูกบอล
มีสัตว์เปล่า
ไม่มี
ไม่มีเหรอมีอะไรแปลกไหม
มีแต่ลูกบอล
มีแต่ลูกบอลทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเข้าไปอีกรอบนึง โอ้ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเล็บรอจับมือตรงนี้มาเร็วครับ เดี๋ยวจะโยนใส่อาเธอร์บ้างอาเธอร์โยนมา เดี๋ยวก็โยนใส่โยนใส่ไปเลยโยนใส่ไปเลยนี่ นี่ หู
โอ้ย
มาลงมาลงมาลงมา วู้ยปุ้ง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  ชอบไหมครับ
ชอบดูสิมีของเล่น
ไปดูข้างนอกกันต่อไป
ตรงนั้นด้วย ของเล่นตรงนี้ด้วย ในนี้ มีปลาฉลาม มีเต่า แล้วก็มีโดน
หุ่นยนต์ เหมือนของเราอีกแล้วหุ่นยนต์อาเธอร์ชอบมาก
ทำไมมัน
มีรถด้วย ตรงนี้มีของเล่นเยอะมาก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหเต็มไปหมด โอ้ย อาเธอร์ อาเธอร์ครับ มาเลยมาเลยมาเลยฟูไปดูจักรยานกันจักรยานจักรยาน เอาเล่นอีกอ๋ออันนี้ยังไม่ได้ลงเลยนะเอาลงอันนี้ด้วย อันนู้นก่อน สีฟ้าอันนี้ใช่สีฟ้าไหมครับสีฟ้า มาลงมา ฟู แล้วก็ตรงนี้บ้างมาเล่นให้ครบ มีเพื่อนเล่นด้วยนะถ้ามาอีกมีเพื่อนเล่นเต็มเลย โอ้โห อาเธอร์จะขึ้นรถเก๋งครับรถเก๋งคันใหญ่ เปิดได้ไหมประตูอ่ะ มาขึ้นมาเปิดประตูก่อนเปิดประตู อ้าวมันขึ้นไปแล้ว นี่มาดูหัวยีราฟตอนนี้อาเธอร์ขึ้นมาข้างบนแล้วเจอยีราฟ ข้างบนเป็นหัว หัวยีราฟมันใหญ่เราลงไปข้างล่างกัน โรงเรียนใหม่ของอาเธอร์ มีไดโนเสาร์ด้วยเหรอครับ
ใช่เสา
ตัวใหญ่สีเขียวเลยนะ
โอ้ย
อุ้ยเดี๋ยวข้างหลังอาเธอร์เขาโกรธอยู่น่ะเขาคือใครไม่รู้เขาทำหน้าโกรธอยู่ตรงนั้นเลยน่ะ ลองไปดูซิคุณเดอะฮักหน้าโกรธมากเขาใจดีแต่ว่าเขาโกรธเฉยๆเขาแค่ทำหน้าโกรธใช่ไหมแต่จริงๆเขาใจดีมาก เดี๋ยววันนี้เราจะกลับไปเตรียมตัวที่บ้านกันก่อนนะแล้ววันจันทร์น่ะเราจะได้มาโรงเรียนแบบของจริงโอเคไหมครับมาเจอเพื่อนๆด้วยนะ ไปเดี๋ยวอาเธอร์จะขี่ไดโนเสาร์กลับบ้านแล้วไปเตรียมตัวกันก่อนวันจันทร์เจอกันใหม่
มันไม่เดิน
สวัสดีครับวันนี้ตอนเช้าตื่นแล้วแต่งตัวแล้วเตรียมไปโรงเรียนวันแรกแล้วอาเธอร์จะร้องไหมครับ
ไม่ร้อง
ไม่ร้องนะเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาอาเธอร์ไปโรงเรียนวันแรกนะครับอาเธอร์พร้อมสุดเลยไหมครับ พร้อมที่สุดเลยนะ
ยกก้อย
ตีมือหนึ่งครั้ง เอาแล้ว โอ้โหพร้อมอย่างนี้ ไม่ร้องด้วยใช่ไหมไปดูเลยครับอาเธอร์จะไปโรงเรียนแล้วนะเพื่อนๆนี่ แล้วต่อไปนะครับทุกคนลุงเอฟก็จะใส่ขนมไปให้อาเธอร์ด้วยนะอุ้ย ใส่เข้าไป โอ้มีโอวัลตินด้วยเหรอเนี่ย โอวัลตินสมาร์ท โอ้อันนี้นมวัวแดงมีประโยชน์มากเป็นนมวัวนะเนี่ยถ้ากินได้นะครับ
มันไม่ดูปวด
ดูสิทุกคนกระเป๋าไม่มีอะไรนอกจากขนม
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้อาเธอร์กับลุงเอฟถึงโรงเรียนยัง ถึงแล้วเธอตื่นเต้นไหมครับ ในกระเป๋ามีอะไรบ้าง ในกระเป๋าอาเธอร์หนักมากเลยลุงเอฟ ไม่รู้ว่าเต็มไปด้วยอะไรนะ
โอ้โห อุปกรณ์การเรียนไม่ใช่ขนม
ขนม <laughs> จูงมือมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ถ้าเจอคุณครูต้องสวัสดีด้วยนะ โอเคไหม
โอเค ถ้าถึงแล้วเธอค่อยเอากระเป๋าวางไว้ที่
วันแรกอาเธอร์ตื่นเต้นไหมครับ
เต้น
ตื่นเต้นลุงเอฟตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นสิ
ป้าคุยก็ตื่นเต้นให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้อาเธอร์ด้วยนะ
ไป
ถ้าใครเจออาเธอร์ต้องทักทายอาเธอร์ได้นะ อาเธอร์เรียนอยู่โรงเรียนนี้ มาเร็ว
ถึงแล้วป้ายถึงแล้ว
มาเร็ว ถึงแล้ว ที่นี่ก็คือโรงเรียนของอาเธอร์ อาเธอร์ครับ สวัสดีครับ คุณอาเธอร์สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกับอาเธอร์อีกทีตอนบ่ายนะครับ หุ้ยลุงเอฟ
ไม่ร้อง ไม่ร้องจริงด้วยนะ
ใช่
เพื่อนๆมาเต็มเลย
เพื่อนๆมาเต็มเลย ลุงเอฟอย่าร้องไห้แทนหลานนะ โอเคปะ
ลุงเอฟจะร้องแทนนะเธอไม่ร้องแต่ลุงเอฟจะร้องนะ
ใช่ไหมงั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมารับอาเธอร์อีกทีตอนบ่าย
บ่ายโมงตรง
บ่ายโมงตรง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันโอเคปะ
ว่าอาเธอร์เดี๋ยวเรามาถามคุณครูด้วยอาเธอร์จะร้องหรือเปล่าวันนี้
ใช่
ไปดูกันตอนบ่ายครับ
โอเคค่ะลุงเอฟ ตอนนี้เราจะมารออาเธอร์ใช่ไหม เพราะว่าถึงเวลารับอาเธอร์กลับบ้านแล้ว
ใช่ แล้วเราจะมาดูว่าอาเธอร์จะเป็นยังไงบ้าง
โอเค
ลุงเอฟก็ไม่รู้ ก็ดูปะก้อยที่นี่เขามีกิจกรรมแบบรำอะไรกันด้วยนะเต้นข้าว
ใช่ ใช่ โอเคค่ะลุงเอฟ ปะก้อยเห็นอาเธอร์ลงมาแล้ว
โอเค
<laughs> เดี๋ยวเรามาฟังอาเธอร์กันว่า มาโรงเรียนวันแรกของอาเธอร์เป็นไงใช่ไหมลุงเอฟ สวัสดีค่ะ คุณอาเธอร์สวัสดีครับก่อนเร็วเพิ่งตื่นแน่เลย อาเธอร์สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณครูด้วยครับ สวัสดีครับอาเธอร์
โอ้เพิ่งตื่นมาต้อย
เพิ่งตื่น เดินไม่ไหว Why are you tired?
อาเธอร์เอาอะไรมาครับไหนขอดูหน่อยโอ้ โอ้โหใครทำอ่ะ อาเธอร์ทำเอง โอ้ กลับบ้านโอ้โห มาวันแรก
แล้ว โอ้โห
โอ้โหแล้วพรุ่งนี้มาไหมครับพรุ่งนี้มาโรงเรียนกันอีก โอเคโอ้โหไป